ยินดีด้วยนะคะพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน กลุ่มนี้รอคอยการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมเกษตรกรด้านพืชมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ค่ะธกส.ทยอยโอนเงินตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกร จังหวัดที่รอคอย อำเภอที่รอคอย ตำบลที่รอคอย จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ ล่าสุดวันนี้เงินเข้าแล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชน ในกลุ่มเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยด้านพืช ปี 2565 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะสำหรับการรอคอยการจ่ายเงินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยอุทกภัยด้านพืชในปี 2565 ตอนนี้ธกส.มีการทยอยจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยธกส.แต่ละสาขาจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันนี้ก็คือเดือนพฤษภาคม หลายพื้นที่ได้รับการโอนเงินแล้วค่ะ วันนี้มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ได้รับทราบในส่วนของการโอนเงินนะคะ เมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้ว มีการจ่ายเงินน้ำท่วมให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ ที่จังหวัดขอนแก่นได้รับการจ่ายเงินแล้วค่ะ และในส่วนของการจ่ายเงินที่จังหวัดสารคามที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมก็ได้รับการจ่ายเงินเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่แจ้งข้อมูลข่าวสารมาล่าสุดว่า ตอนนี้ธกส.โอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรด้านพืชการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมมีการทยอยจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วเป็นการจ่ายเงินที่จังหวัดชัยภูมิมีแผนการจ่ายออกมาชัดเจน ส่วนล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวันนี้การจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็ขอนแก่นนะคะ มีการทยอยโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์หรือว่าใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินหากมีการประชาคมแล้ว ให้ติดต่อไปที่เกษตรอำเภอทุกสาขาใกล้บ้านท่านค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดการเยียวยาเกษตรกรด้านพืชในการช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เกิดความเสียหายจริง แต่ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ ช่วยเหลือข้าวไร่ละ 1,340 บาทต่อไร่ พืชไร่พืชผักไร่ละ 1,980 บาทต่อไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นและก็อื่นไร่ละ 4,040 บาทต่อไร่ ซึ่งตอนนี้มีการทยอยโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์นี่คือการอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องประชาชนที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็มหาสารคามที่แจ้งข้อมูลข่าวสารว่ามานะคะว่าตอนนี้มีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมแล้วค่ะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์กันนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ